ดูกันนะครับว่าชาวจะว่าชาวจะนะจะเข้ามาหรือเปล่า ครับพันโทพี่อ้วนก็กินนะครับกินโจ๊กเหมือนลุงดอนนะครับกินโจ๊กใส่ปาท่องโก๋ครับ
ฝั่งนู้นน่ะตากเสื้อผ้าแห้งอ่ะ
แป๊บเดียวเลย
ฝั่งนู้น
นะครับพี่
เปรี้ยงเลยแดดอ่ะ
พี่อ้วนก็กินโจ๊กใส่ปาท่องโก๋เหมือนลุงดอนนะครับท่านผู้ชม โทษทีนะครับเมื่อกี้ YouTube ดับไปแล้วไม่อยากจะรู้ นะครับ เรา ทานอาหารเช้าโจ๊กขอบคุณกระเทยแม่ลูกอ่อนมากนะครับ นะฮะที่เอาโจ๊กตอนเช้ามาเลี้ยงเรา นะครับเราก็ปูเสื่อ แล้วเราก็นั่งกัน เนี่ยครับ แล้วก็ทานอาหารเช้าทานโจ๊กกัน นะเจ๊เล็กก็ส่งโจ๊กมาให้ ชุดเบ้อเร่อเลยหลายถุง ครับ
หมายเลขบัญชีนะฮะ แปดหกสามสองหนึ่งสอง สี่หนึ่ง
ครับชนะสู้ๆขอบคุณครับคุณหมวยเมืองชน
ที่จะร่วมสมทบ ซื้อ
ตัวเบ้อเร่อเลย
อ่าเนี่ยน่ะนั่นน่ะวิ่งมาแล้วนั่นน่ะกระรอกลงมาแล้ว
แห้ง มีกระรอกโดดไปโดดมาด้วย เนี่ยครับก็คือบรรยากาศของพี่น้องชาวจะนะ นะครับ ก็เมื่อเช้าเขาก็ตื่นตีห้าละหมาดกันเสร็จแล้วลุงจอนก็ถ่ายไลฟ์สด นะครับแล้วตอนนี้เขาก็ทำภารกิจส่วนตัวอะไรต่ออะไรกัน แล้วก็อีกร้อยสองร้อยคนก็ รอดูว่าครับอาจจะเก้าโมงหรืออาจจะบ่ายโมงที่จะเข้ามาวันนี้หรือว่ายังไงอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ฮะก็แดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ นะฮะก็ตื่นกันหมดแล้วลุกกันหมดแล้วครับ ฮะแดดเปรี้ยงเลย นะครับก็ หลบร่มกันนะครับหาจุดพอดีลุงดอนกับน้องบางขาวก็ดวงดีครับนั่งหลังป้าย นะป้ายแผ่นใหญ่ๆที่เป็นไวนิลฮะแล้วป้ายหนาด้วยฮะบังแดดได้อย่างดีเลยพี่อ้วนก็นั่งหลังป้ายครับ อยู่กันตะบายน้องก้องเขาก็นั่งหลังป้าย นะแดดร่มเลยครับ มีเสื่อปูนั่งนั่งนอนนอนกันอยู่หลังป้ายกัน เนี่ยฮะ เนี่ยป้าเป้ากับพี่สาครก็ได้จังหวะเหมาะเลยนะตั้งถังน้ำแข็งเอาไว้หลังป้าย นะฮะแดดร่มเลยครับนี่ครับ เห็นไหมฮะเป็นป้ายไวนิลของชาวจะนะเขา นะฮะเนี่ยตรงนี้สบายครับแดดร่ม นะแต่ถ้าเลยไปหน่อยนึงก็คือแดดร้อนแล้วครับ ก็มีบางจุดก็มีร่มไม้บางจุดก็ใช้ป้าย นะก็มีรถจอดอยู่ไม่กี่คันพวกเรา เราก็รอดูว่าพี่น้องชาวจะนะเขาจะยังไงจะมาเมื่อไหร่หรือยังไงก็ว่ากันครับ นี่ฮะ ถ้าไม่โดนแดดเนี่ยลมพัดมาเย็นนะครับไม่หนาวนะครับเย็น นะฮะแต่ถ้าโดนแดดนี่คือร้อนเลย เมื่อคืนก็เย็นกันทั้งคืนนะฮะไม่ถึงกับหนาวแต่เย็นสบายอยู่กันทั้งคืน นะครับ เมื่อกี้เราทานโจ๊กกันต้องขอโทษด้วยฮะ YouTube ดับเวลามันหมด ครับว่าไงครับ ไลฟ์ช่องแม่เล็กด้วยเหรอดูช่องปุยอยู่อ๋ออันนี้ลุงดอนใช้ช่องลุงดอนเองครับแล้วก็บางทีพูดเนี่ยเสียงก็เข้าช่องปุยด้วย อ่าปุยกับอ่าพี่อ้วนก็อยู่ข้างๆนะครับลุงดอนก็ไลฟ์ในช่องลุงดอนเกตเผือก ทั้งอ่า เฟซบุ๊กเพจแล้วก็ ลุงดอนเกตเผือกของ YouTube ลุงดอนเกตเผือกแต่ก็อยู่ติดกันนะฮะอยู่ติดกับ ขาตั้งกล้องของปุยอยู่ติดกับขาตั้งกล้องของกล้องวรเวทนะครับเวลาพูดเสียงมันก็ถึงกันหมด นะครับสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ บางครั้งเวลาไปสถานทูตก็จะไลฟ์ของป๊อกกี้ด้วยป๊อกกี้ก็ใช้ช่อง YouTube กระเทยแม่ลูกอ่อนในการไลฟ์ลุงดอนก็จะใช้ขาตั้งสามกล้อง นะสามขา นะครับไลฟ์ทีเดียวสามเครื่องเลย Facebook ลุงดอน YouTube ลุงดอนและ YouTube กระเทยแม่ลูกอ่อน ไลฟ์ทีเดียวสามช่องเลยครับ ในทุกครั้งที่ไปสถานทูต เนี่ยเขาก็หลบแดดหลบร่มกันเป็นแถว นะครับเพราะว่าเช้านี้แดดแรงวันนี้และแดดมาไวด้วย นี่คือบรรยากาศตอนเช้า ของพี่น้องชาวจะนะ นะครับที่เขาอยู่กันต้องกางม่านครับบังแดด นี่ รถห้องน้ำทั้งสองคันก็ยังอยู่กับเรา อันนี้รถตู้ของโรงเรียนรุ่งโรจน์ของพี่น้องชาวจะนะก็ยังอยู่กับเราครับ มีรถห้องน้ำแล้วมันก็สะดวกขึ้นเห็นไหมครับท่านผู้ชม เขาก็มาเติมน้ำด้วย นี่ครับรถห้องน้ำเติมน้ำแล้วมีล้างทำความสะอาดด้วยท่านผู้ชม นี่เขาทำความสะอาดบนรถห้องน้ำให้เราด้วย นะครับมีล้างขัดนะครับเอาแฟบลงเอาน้ำยาล้างพื้นลง นะฮะแล้วก็ล้างขัดแล้วก็มี ยางปาดน้ำ นะฮะแล้วเช็ดแห้งกันลื่นก็ดีครับบริการดี นะสวัสดิการบริการ เนี่ยฮะ ล้างห้องน้ำล้างรถห้องน้ำล้างรถบริการห้องน้ำด้วย นี่แหละครับคือสวัสดิการที่กทมให้กับประชาชนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับขอบคุณมากสำหรับกทม ที่มีรถห้องน้ำมาบริการให้เรา แล้วก็มีการดูแลรักษาความสะอาดของรถบริการห้องน้ำของกรุงเทพมหานคร Bangkok Metropolitan Administration นี่ครับดีครับนี่นะ ดูใกล้ๆกันนะผู้ชม เห็นไหมฮะรถบริการห้องน้ำ นะมีล้างทำความสะอาดรถด้วยแล้วเดี๋ยวเช็ดให้แห้งไม่ให้น้ำหกลงพื้นเดินก็จะได้ไม่ลื่น นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่บริการล้างรถด้วย นะมีแม่บ้านมาล้างให้ทั้งสุขาชายสุขาหญิงเลย ดีครับอย่างนี้ดีครับอยู่ร่วมกันอย่างสงบอย่างเงี้ย ดีครับ สวัสดีครับ นะอยู่ร่วมกันอย่างสงบอย่างเงี้ยดีครับ นะบริการ ล้างรถห้องน้ำให้ด้วย เติมน้ำให้เต็มแล้วก็ขี้เยี่ยวอยู่ก็อย่าง นะครับ ปกติสุข นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมีให้ต่อกันและกันในสิ่งที่ดีที่เราทำร่วมกัน ดีไหมครับอยู่กันอย่างเงี้ยเจริญนะครับไม่ใช่เจริญพวกพวกแต่เป็นการอยู่ด้วยความเจริญที่จะอยู่ร่วมกันเคารพในสิทธิซึ่งกันและกัน ลุงดอนก็เลยพามาดู นี่ฮะกำลังทำกับข้าวครับ ทำอาหารนะมีหัวเตามีเตาแก๊สมีต้มน้ำร้อนชงกาแฟด้วย นะครับมีปิกนิกด้วย เนี่ยครับมีทุกอย่าง ในสิ่งที่จะอยู่ร่วมกัน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพากันไปดูบนรถห้องน้ำ เดี๋ยวให้เขาล้างให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้สะอาด แม่ม็อบราษฎรถ้ามีให้อย่างนี้ก็ดีสินะนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อจักรพันธ์ขอรับ ก็ดีเหมือนกันนะครับม็อบราษฎรก็อยากจะมีอย่างนี้ด้วย ม็อบราษฎรเราก็อยากมีรถห้องน้ำด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับให้เขาล้างห้องน้ำให้เสร็จก่อนแล้วก็เอายางปาดน้ำปาดจนแห้งแล้วก็เปิดให้ขึ้นไปใช้บริการแล้วเดี๋ยวลูกดอนพาขึ้นไปดูว่าบนรถห้องน้ำกทมเนี่ยเขามีอะไรบริการมั่งสะอาด ดูดีครับลุงดอนก็เมื่อกี้ขึ้นไปฉี่แล้วกลางดึก นะครับดูดีครับสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทำดีมากครับ เป็นสุขาที่สะอาดและดูดีครับรถห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ก็ดีอะฮะ ครับหลวงพ่อจักรพันธ์ครับ ติดแอร์ด้วยครับดีครับดี เนี่ยทานอิ่มแล้วก็หลบมุมพักผ่อนกันเพราะว่าแดดร้อนเราต้องหามุมใครมุมมัน หลบร่มกัน ครับตอนนี้ซุนก็มาแล้วปุยเถื่อนก็อยู่กับเรา เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยว่ากันครับ ลุงดอนก็ปลีกวิเวกกลับไปนอน
คือจะบอกว่ากล้องมันหันมาทางนี้หมดเลยกลัวเลย
เช้าเรามีโจ๊กทานและรองท้องนะ
โดนนะครับ ตอนนี้นะครับช่องนะครับ
มาแล้วครับ คุณตำรวจมาตรวจพื้นที่แล้วครับ น่าจะเป็นผู้กำกับเหมือนเดิม อ้าวเฮ้ยกวักกวักมือเลยบางขาวกวักมือเรียกผู้กำกับเลยจ๋อจ๋อจ๋อ
เข้าแถวเข้าแถวก่อนเข้าแถว
ฮะบอกผู้กำกับจ๋อจ๋อจ๋อผู้กำกับมองหน้าเฮ้ยกางเกงกูฟิตว่ามึงจะให้กูนั่งกับพื้นเลยเหรอ
มีว่าไอ้นะเสือว่างกันสี่
เออ
สามล็อกแล้วเนี่ย
เอามากล้อง
สามล็อกเนี่ย
ผู้กำกับเดินมาจ๋อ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  ผู้กำกับบอกกางเกงกูฟิตจะให้กูนั่งเลยเหรอ
เรียกกินโจ๊กเหรอ
เดี๋ยวเป้าขาด
เรียกกินโจ๊กเลย
มาแล้วครับผู้กำกับกับรองผู้กำกับแล้วก็สายตรวจ
ดีนาย
นะครับแล้วก็เข้ามา อยู่กับ
เอามากินโจ๊ก
พื้นที่มาดูความสงบเรียบร้อยเหมือนเดิม นะฮะของชาวจะนะ ก็ดีเหมือนกันนะ มีตำรวจมาคอยดูแลความสงบเรียบร้อย ดีครับอยู่อย่างสงบสันติสุข นี่ครับ
กินกับพวกกินกับท้องปิดเลย
ครับ
เอาแบงก์ก้อนนี้อยู่ได้อีกนานไหมเนี่ยตายเนี่ย
อ๋อก้อนนี้สองหมื่นมิลลิแอมได้สี่ชั่วโมงสบายๆ
อ๋อ
เพิ่งเสียมาตอนตีห้า
อ๋อ
อ่ะก็ดูอยู่ได้ถึงเก้าโมงเลย
ไม่ลูกก่อนนะครับ
แต่ข้อเสียคือมันจะหนัก
อันนี้ไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยนะ
ตอนนี้หนัก พอมันหนักปั๊บเราก็ไม่กล้าแขวนข้างหลังเดี๋ยวพาคอหัก
อ๋อ
เราก็ต้องใส่ถุงแขวนเอาอย่างเงี้ย แต่มันใช้ได้นาน
อันนี้เป็นพันไหมก้อนเนี้ย
ห้าพันกว่า
พันกว่าเลย
เคย รู้สึกว่าเคยมีคนซื้อไม่เกินเจ็ดร้อยแต่เขาซื้อส่งเขาซื้อแหล่งเขาซื้อทีหลายก้อน
อ๋อ
แต่ถ้าหกหมื่นมิลลิแอมอันนั้นพันห้า
อ๋อพันห้า
แต่ก้อนหนึ่งก็น้ำหนักเท่ากับน้ำตาลทรายโลครึ่ง นะฮะไม่ไหวเราแขวนที่โทถ่วงเลย ไม่ไหวเหมือนกันนะน้ำหนักโลครึ่งถ้าแขวนนี่คือขาเสียศูนย์เลย
ใช่แขนเนี่ยไม่ได้เลย
ขารับน้ำหนักไม่ไหวหรอกโลครึ่ง
ว่าจะเป็นลุงดอนนะครับคุณตุล
ไม่ไหวเพราะว่าขามันแบบว่ามันก็เบาอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วยังไปไปเกาะมันอยู่ด้วยนี่
ใช่ครับถ้าอย่างอันนี้ไม่เท่าไหร่
โทรศัพท์จะล้มเอา
ครับ
อยู่ หน้าสภากาชาดนะครับ
สี่ชั่วโมงก็โอเคแล้ว
ครับ
ชั่วโมง
อ๋อมันจะเลือกตั้งผู้ว่ามันถึงเอามาให้ค่ะเออถูกต้องครับสงสัยใช่
ใช่ใช่ใช่ผู้ว่า
เออ อ๋อเขาก็มันจะเลือกตั้งผู้ว่าเออเลยบริการเลย
ปกติแม่งไม่มีหรอกรถห้องน้ำมายากมาก บอกกันเลยว่าห้องยากมากรถห้องน้
ขอบคุณครับคุณราตรีใช่ครับสงสัยเขาจะเลือกตั้งผู้ว่าเขาไม่เรียกซื้อเสียงนะฮะเขาเรียกใจถึงใจ
ำ
แล้วอย่างอื่นเขาว่ากันทีหลัง
รถห้องน้ำมายากมากเลยบอกให้
<laughs> ครับคุณเก๋สวัสดีคุณแก้วสวัสดีครับคุณวิมลพันธ์สวัสดีครับ อ๋อเลือกตั้งสสยังไม่ชัวร์นะครับแต่เลือกตั้งผู้ว่านี่คือชัวร์แน่
ใช่
อ่าเลยเอารถห้องน้ำบริการเลยขอบคุณครับคุณแก้วเดี๋ยวสักครู่นะครับสวัสดีครับคุณอริกโตะครับ ครับคุณอาหารพูดได้สวัสดีครับคุณยักษ์สวัสดีครับ คุณนิวัฒน์สวัสดีครับขอโทษทีครับ YouTube ไม่ได้ดับแต่ Facebook ดับแชมเปี้ยนสวัสดีครับ โมบายสวัสดีครับ ครับคุณลุงทิพย์สวัสดีครับเมื่อคืนไม่ได้หลับครับอยู่กับเพื่อนทั้งคืน เดี๋ยวค่อยกลับไปหลับเอาที่บ้านสวัสดีครับคุณเอ็กซ์ <laughs> ขอฝอมาเจอป้าเป้าปืนฉีดน้ำไล่ สวัสดีครับคุณกันก้านภู คุณอรวรรณสวัสดีครับ คุณลุงทิพย์สวัสดีครับ มานั่งเฮ้ยมึงอย่าทับมานั่งเลยนั่ง นั่งเลยมานั่งเลยแล้วคุณแผนมาแล้วครับดีใจแล้วมีคนมาเปลี่ยนลุงดอนแล้ว
นี่พี่ขุนแผน
มา
นะฮะ
มาแต่เช้าเลยครับคุณผู้
แล้ว
มาซุยก็ซูนก็มาประกบกับปุยเถื่อน
ชม มากับกางเกงขาสั้นนะคุณ
คุณแผนก็มาเปลี่ยนลุงดอนเดี๋ยวลุงดอนก็จะได้กลับ
สั้นเลย
แต่ว่า exclusive มากเลยการแต่งตัว
เหมือน
<laughs> คุณแผน
เหมือนมาเที่ยวเลย้พี่
โอ exclusive เลย อย่างเงี้ยวิ่งไวอ่ะ
อ่าวิ่งมาเอ้ยเอ้ย
อืม
ดูเสื้อก่อนเสื้อลายพรางด้วย
อ่านั่งเลย
ฮะ
อ่ะพร้อมวิ่งนะ
เสื้อลายพรางด้วย เสื้อลายพรางเนี่ย
เฮ้ยลุงดอนไลฟ์สดอยู่ไอ้เหี้ยตอนตื่นแล้วกูเลยขี้เกียจอยู่บ้าน
ไลฟ์สด
นี่แหละได้ร่มพอดีเลยบังบังแดดทั้งหลัง
จอนเรียกเลยบอก
ไอ้นั่นแหละของผม
มาด่วน
อะไร
ไอ้อะไรนะนายแผนยอดแหลมของผม
อ๋อ
มาเฟซคุณแผนมันโดนบล็อกไปอีกแล้วเดือนนึงแล้ว
อ่าโดนบล็อกเลยเหรอ
โดนอีกเดือนหนึ่ง
เออโดนอีกเดือนนึงแล้ว
เฟซคุณแผนโดนบล็อกอีกแล้ว
โดนเป็นเดือนเลยเหรอ
อีกแล้วครับท่าน
ยี่ห้ออะไรที่โดนนี่
เฟซหรือเพจ
เฟซคุณแผนแสนสถานโดนบล็อก
เฟซเพจคุณแผนแสนสถาน
เออ
เฟซของพี่ขุนแผน
ไอเพจอะมันได้อยู่เพราะว่าเราเอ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 าเนี่ยเอา
ครับ
เอา YouTube
ไอแผนยอดแหลมเนี่ยเข้าไปไลฟ์
อ่า
เอาเอาเอาแอดมินเนี่ยเราตั้งแอดมินเข้าไปไลฟ์
ใช่ใช่ แต่เฟซโปร
แต่ไอเฟซหลักอะโดน
เฟซหลักคือโปรไฟล์
เออคุณแผนแสนสถานโดน
โดนแล้วโอ้อีกเดือนนึงเหรอยังดีอันนั้น
ไอเหี้ยเพิ่งจะเพิ่งจะหลุดไปได้เดือนเดียวเอาอีกเดือนแล้ว
อืม อันนั้นโดนสามเดือนอันนี้โดนเดือนเดียว
ก็งวดหน้าก็สามไงงวดต่อไปก็บล็อกเฟซเลย
เออ โอ้โห
คือไม่ไม่ไม่ให้นี่แล้วเหรอ
ก็มี ก็มีคนสวัสดีคุณพี่ขุนแผนมานะครับ
ไม่ให้นี่เหรอ
แม่งก็ไอ้ก็ผมก็ไอ้เฟซบุ๊กมันปัญญาอ่อนนะพอใครไปรายงานลุมรายงานก็บล็อกแล้วสลิมกับพวกไอโอมันชอบรายงานเพจพวกเรา
สวัสดีครับคุณมงคล อ่า
ใช่ใช่
ใช่ป่ะมันต้องการสกัดคือถ้าเราโดนบล็อกบ่อยๆเนี่ย เฟซบุ๊กมันจะตัด การมองเห็นคนจะมองเห็นน้อยลงที่ว่าทำไมหาเราไม่เจอหาเราไม่เจอ
อ๋อ
มันมีผล
เอาเราบล็อกเออ
เหี้ยมันถึงได้บล็อกเรา
อ๋อ
เรื่อยบล็อกเรื่อย
เรื่อยๆเออ
อืมอืม
กูเผด็จการกูสตีน
<laughs>
ก็จ้างไอโอมามาเราก็ทำได้นะลุงดอน
ถ้าตั้งกลุ่มล่อมันเหมือนกัน
เราตั้งกลุ่มเนี่ยเราเข้าไป นั่นเฟซใครก็ได้เป็นรุมรายงานอ่ะ
เขาเขาไปลุมเขาไปลุม report มัน
เออปุ๊บแม่งมันบล็อกเลยนะเฟซบุ๊กมันบ้านะบอกให้รู้
เนอะ
กันนะครับเพราะว่ามีครับ
โอ้โหมีอย่างนี้ดูให้ตั้งกลุ่ม
น้อง
รวมตัวกัน report
ใช่
จุดที่เราไม่ชอบที่เรามีปัญหากับเขาแล้วเขาทำผิดจริง
ผมส่งมาให้ลุงดอนเลยเห็นไหมล่ะ
อ่าเห็นแล้วเออ
ผมส่งมาให้ลุงดอนอ่ะให้ลุงดอนเข้าไปรายงานอ่ะ
อ่า
เราก็จะพูดแทรกขึ้นมา
อืม
มันบล็อกผมเพราะอะไร เพราะว่าอีเฟซนั้นมันด่าผมเพราะผมไม่ด่าคืน
อ๋อ
มันบล็อกผมไอ้เย็ดแม่
อืม
เออร้ายเหี้ย
โอ้พอ พอด่ากันใน เฟซบุ๊ก นี่คืองานเข้าเลยเหรอ
ใช่ที่เราไปคอมเมนต์ด่าเนี่ยมันบล็อกได้เหมือนกันบอกว่าเป็นการคอมเมนต์กลั่นแกล้ง
เออ อืมได้
ไอ้เหี้ย
สุดยอดครับ
พวกก็ถามอ่ะมันถามว่ามันบอกว่ารู้เลยว่าสมองเป็นยังไงอย่างพวกเราเงี้ยนะสติปัญญาผมบอกรู้เลยมึงมาคอมเมนต์เนี่ยสติปัญญาเป็นไง
อืม เอ้ยไม่ได้ด่าหยาบนี่หว่าแค่พูดแค่นี้
ไม่ผมบอกว่ามันว่าผมว่าอะไรวะประมาณว่าหยาบคาย
อืมอืม
ผมก็เลยบอกเลยผมก็รู้เลยคอมเมนต์อย่างเงี้ยแม่งแสดงว่าทั้งตระกูลเป็นควาย
อ่ะ
มึงไม่ดูให้ดีซะก่อนมาคอมเมนต์กู
โอ้โห เปิดเลย
บอกกูที่ เอาไว้ทำพ่อมึงด่ากูก็ด่ามึง แล้วก็โดนโดนนั้นด้วย โดนคอมเมนต์แล้วผมมาโดนโพสต์ด้วย
ครับ อ๋อทั้ง ก็ยังดี
ไว้ทำไมล่ะครับท่าน ถามว่าไอ้เหี้ยกูก็อยู่ของกูนะมึงมายุ่งกับกูกูจะไปยุ่งกับมึงไหม
ใช่
มึงอยากไปยุ่งด้วยหรอเคยยุ่งเหรอพวกสลิมอ่ะ
พี่แสนทานข้าวยัง
ถามเลย
นี่โจ๊กพี่
มีโจ๊กอยู่
โจ๊กอยู่กินไม่เป็นโจ๊ก
ไอ้ก็เดี๋ยวรอพระพระทำข้าวอยู่
ถามว่าผมเคยไปยุ่งกับสลิมเหรอมึงไม่มายุ่งกับกูอย่างเดียวแหละ
ร้อยสองร้อยคน มาจากชาว
อ่า
องค์กร
มาที่สาม
คือเขาออก
มาที่สาม
แต่พอจะให้มาที่นี่ จะไม่มาที่เรื่องใหญ่ แต่เขาจะให้มาที่นี่ทีเดียว
ไลฟ์ไม่ได้
เพราะฉะนั้นทางนั้นสอบไม่รู้ว่ามี
ไลฟ์แม่งแบบพ่อค้า
เข้าด้วย
รถเรื่อยๆเลย เออ
แต่เขาพูด
มา
อ่ารู้ไว้รับประกันเลย
นี่ผมมองคุยกับพี่เจียงไม่คุยอยู่แล้ว เขาบอกว่ามาที่สอง ที่สองคนไม่ใช่ที่สาม
ทุกคนจะเข้าไปที่
เขาบอกเขาอยากให้มาที่สองแต่ผมคิดว่าถ้าไม่ถึงก็คือวันที่สาม
ตอนนี้นะครับก็การ
แสดงว่าแนวโน้มคือวันที่สามก็จะ ไปแล้ว
ก็วันจันทร์ว่างครับวันนี้ดีเดย์เลยวันจันทร์
ใช่
วันจันทร์ด้วยแล้วก็ thirteen ด้วยแหมที่นี่จะเป็น Friday nineteen เอ้ยจะเป็น Friday thirteen ยิ่งเหมาะเลยฝรั่งถือเลย นี่เป็นวันจันทร์ก็ก็ดีออกวันจันทร์รถติดดี เราก็เลยช่วย
เงียบไหมล่ะเดี๋ยวดูเลยไม่ต้องกลัวตอนตีห้าครึ่งรถเริ่มมาเยอะจะ คนมาลงข้ามมานี่ทั้งหมดจะเยอะ
นั่นแหละผมก็ย้ายไปหน้าทำเนียบกลับไปหน้าทำเนียบ
อืม
อยู่ตรงนี้ไม่กดดัน
ครับใช่ แหมถ้าอยู่หน้าทำเนียบแล้วปูอย่างนี้บนพื้นผิวนะโอ้โหเหมาะเลยมึง <laughs> ไอ้ตู่เดือดร้อนเลยเอ้ยพื้นผิวจราจรไอ้เหี้ยมึงมาปูนั่งไม่กลัวรถเหยียบหรอกกูไม่กลัวรถเหยียบหรอกแต่กูพาเขามาทวงสัญญา
เราจะนั่งได้ ไม่ใช่
สวัสดีครับ
นั่งค้างคืนนะ
คุณเทศกิจสวัสดีครับ
ถ้าอยู่หน้าทำเนียบเราจะนั่งถึงอะไรนะถึงถึงตีห้า
เศรษฐกิจแม่งถามว่าจะยกรถกูไปป่าพิ จัด อ๋อไม่ใช่กูอยู่บนไม่ได้อยู่บนฟุตบาทกูอยู่บนถนนกูไม่ได้ไอ้สัตว์ หน้าหน้าศาลอยู่บนฟุตบาทเอากูไปปรับสองพันเนี่ยจำได้นะมึง
นะ
อ๋ออันนี้บางขาวครับที่นั่งหน้าจอครับชื่อบางขาว
ศาล รัฐบาลนะ
แต่ตอนที่วันนั้นผมไป
เอ่อร่วมชุมนุมกับเราแล้วก็ร่วมอยู่
ผมไปตั้งหมู่บ้านศาลอาญา
อ่าผมผมดูในโทรศัพท์อยู่เว้ย
ค้างคืนกับเราครับ
ไอ้ไอ้ล่อล่อกูไปแม่งเครื่องเครื่องเครื่องขี้ผายเลยป่ะผมไปสองพันลุงดอนเลย
โอ้โหแรงเลย
อ่า
ยังโดนปรับสูงสุดกันที่นี่เนี่ย
อืมครับครับ
ลอกไปสองพันมึงก็ได้กูทีเดียวแล้วมึงยกกูทิ้งไปต่อยอ่ะบอก
<laughs> ได้แค่ทีเดียว
ลุงดอน เออมันสองพันนะลุงดอน
อือ
ครับ
ใช่
หือ
ก็
เลยแม่งไม่ใช่น้อยๆเลย
สะดุ้งเลยอ่ะ
นั่นต่ำสุดแล้วนะ
โอ้โห
พูดคุยกับช่องใหญ่นะฮะ แล้วก่อน
ต่ำสุดแล้วนะสองพันอ่ะ
อือหือ
ต่อไปนะครับ
บอกแล้วบอกเลยจริงๆอ่ะมันไม่ไหวแล้วครับ กูเอาข้อหาทำร้ายร่างกายดีกว่า
<laughs>
สองจังหวัดมา
สองพันเนี่ย
ห้าร้อยเอง
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ช่างแม่งกูทำร้ายร่างกายแน่ๆมึง
ต้องรอติดตาม
ฮะ
ต่อยแม่งดีกว่าต่อยแม่งยัง
โดนต่อยแน่
การ
ถูกกว่าสองพันอีก
ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่คือกูกูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว
อยู่หรือเปล่าครับ
<laughs>
เหนือกลาง
แม่ง
กูจะบ้า
ใต้และหวานนะ
ห้องไอ้
รอต้องรอติดตาม
ไอ้ห้องที่ผมอยู่นะติดกับเขตพระนครนี่เลยแม่งมานั่งแดกเบียร์กันทุกวันอ่ะ
คือ
แม่งบ่ายๆมากินกันแล้วอ่ะไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะบอกว่าถ้ากูเครียดมากๆกูหลุดนะกูไม่มีสตินะ มันเกินเหตุไปให้ใส่เรื่องกูสองพัน
สองพันนี่เหนื่อยเลยนะ
โอ้ลุงน้อยดีว่าตอนนั้นมันมีคนช่วยเหลือกันเยอะ
อืม
โอ้ถ้าเป็นสมัย ถ้าเป็นตอนนี้แล้วผมตายเลยตอนนี้แค่ผมเอามาดูแลพระรูปตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยหลวงพ่อดาวดินเนี่ยที่ผมดูแลอยู่เนี่ย
อืม
เมื่อวานเอาเงินเข้าไปให้เราวันหนึ่งสองพันเพราะมันมีค่าใช้จ่ายเฉพาะค่ารถเนี่ยตกวันละสองร้อยแล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่
มามายืนอยู่ขังท่านนนท์เนี่ย
อืม
ใช่
แล้วนี่ได้อาหารท่านอีก
อืม
เนี่ยยังไม่ไหวเลย
เดือนนึงก็หลาย
เออ
โอ้ย
ตังค์แล้ว
เออเนี่ยแค่นี้ยังไม่ไหวเลยเมื่อก่อนอยู่หน้าศาลดูแลคนเยอะแยะไหว
ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นวันละเจ็ดแปดพันใช้ได้ตอนเนี้ย แม่งงบวันผมใช้งบวันละสามสี่ห้าร้อยเนี่ยผมไม่มีอ่ะ
อืม
คิดดูอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วตอนนี้ถ้ามึงปรับสองพันก็มีต่อยแหละครับ
โอ้
ผมบอกแค่นี้แหละ
โห
ค่าน้ำมันรถอีกอะไร
ครับ
เออ
อีกตั้งหลายอย่างเนาะ
กูไม่ไหวแล้วครับ
ค่าใช้จ่ายตั้งหลายอย่าง
ไม่เป็นไรอันนั้นส่วนตัวผมส่วนตัวผมนี่ไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ
แต่ไอ้ส่วนที่ผมมาช่วยเหลือเนี่ยในกิจกรรมเนี่ยผมไม่มีแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับ ใช่
นะ ไอ้ส่วนตัวผมไม่เดือดร้อนเลยเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามร้อยกว่าบาทช่างแม่งวิ่งได้สี่ห้าวันอ่ะ
สวัสดีครับคุณเพียร นะครับ
มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยกินนะรุ่นใหม่ๆนะ
แปดโมงครับห้า
เต็มถังเท่าไหร่นะ
นี่อะไรอันนี้
สามตอนนี้เหรอ
เออ
สามร้อยกว่าบาทแม่งเกือบสี่ร้อยแล้วดอน
โอ้โหสิบห้าลิตรเหรอ
อันนี้ยามาฮ่า ยามาฮ่าตัวใหม่ๆมันไม่กินน้ำมันหรอก
สิบกว่าลิตรแต่มันก็ไม่เคยแห้งหรอกผมเติมมาหลังสุดนี่ก็สามร้อยหกสิบ
ยามาฮ่า มันประหยัดลุงดอนยามาฮ่าหัวฉีดรุ่นใหม่
โอ้โหสิบกว่าลิตร โอ้หนักงั้นเนอะ
เฮ้ยมันสิบเติมได้ก็เติมก็คือมันเหลือเศษอยู่ในถังก็เติมมันสิบลิตรนี่ก็สามร้อยกว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้มันลิตรสามสิบกว่าบาทลงดอน
โอ้โหสิบลิตร
น้ำมันมันน้ำมันมันสามสิบสามสิบเท่าไหร่สามสิบสองสามเอ็ด
ถ้าเต็มถังจริงเนี่ยอาจจะเอ๋คุณจีนสวัสดีจะเอ๋คุณจีนคุณจีนผมจะแย่แล้วคุณจีนฟ้อง ฟ้องคุณจีนกัน โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณจีน
เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาอีกอีกอีกหกสิบตังค์ลุงดอนน้ำมันเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อตีห้า
ตอนนี้สามสิบสองหรือสามสิบ
เมื่อวานอะเมื่อวานเราตังไปให้เราวันสองพันเพราะถ้าไม่ไปให้เขาคงกลัวเขาเอาพระ
แก๊สทองเก้าห้า
เดี๋ยวเขาเอาพระเราไปปล่อยคุณจีน
สามสิบเอ็ดบาทกว่า
กลัวเราวันเราพระเราไปปล่อยให้เช่าอ่ะ
โอ้โห
อียี่สิบอ่ะยี่สิบเก้าบาทกว่าหกสิบเก้าตังค์
โอ้โหอียี่สิบยังยี่สิบเก้าเลยเหรอ
ก็รถยนต์ผมใช้ยี่สิบ
เมื่อไหร่แม่งจะเหลือซูเปอร์สิบสี่บาทเหมือนสมัยผมเป็นเด็กวะ สมัยผมเป็นเด็กอะซูเปอร์สิบสี่บาท
ใช่
นะเบนซินเก้าห้าด้วยไม่มีโซฮอลสมัยนั้น โคตรถูกเลย
สมัยนั้นผมไปเที่ยวเชียงใหม่ไปขวางอ่ะ
ไม่ก็น้ำมันเรามันจะเป็นต้องแพงขนาดนี้ไหมล่ะลุงดอน
ตอนนั้นผมสิบแปดสิบแปดบาท
ถามว่า
เออ
ไอ้ควายมึงเทียบกับประเทศทั่วประเทศอะทั่ว
ตอนนั้นสิบแปดบาท
สิงคโปร์
โลกอะเอาประเทศทั่วโลกเนี้ย
อืม
มึงเอาอัตรามาเฉลี่ยกันดูแหละมันน้ำมันมันอยู่ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่มึงเอาทั่วโลกเขามาฐานเฉลี่ยเลยไอ้ควาย
ใช่
น้ำมันควรไหมที่ประเทศไทยน้ำมันจะต้องแพงขนาดนี้
แม่งบวกหายากเลย
มันสมควรไหม
ไม่รู้บวกอะไรแต่อะไรก็ไม่รู้เละเทะ น้ำมันนี่แม่งบวกเหมือนค่าไฟเลยนะ
ยืมรางวัลก่อนเหรอเอางั้นเหรอคุณจีน
นะ ค่าไฟแม่งก็บวกอะไรมั่วเละไปหมด
บางค่าไฟก็แพงนะไม่ไม่ได้ค่าไฟถูกนะแพงนะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีคำว่าน้อยนะ
ไม่แต่เรื่องน้ำมันเนี่ยผมไม่ได้ว่าจะดราม่านะแต่เรื่องน้ำมันเนี่ยมันเกินเหตุไปว่ะ
มันไม่ไหวอ่ะสามสิบ
มันเกินเหตุไป
หรอกน้ำมันอ่ะ
เราไม่เราแพงหรือถูกเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงลำพังตัวเราจะไปจ่ายหรือไม่จ่ายเราเทียบกับประเทศต่างๆทั่วไปเนี่ย
ใช่
ถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านเทียบแบบนะประเทศต่างๆในโลกเนี่ยแล้วทั้งที่ประเทศเราก็มีน้ำมันนะมันสมควรไหมจะต้องแพงขนาดนี้ถามว่าน้ำปัจจัยที่ทำให้แพงมาจากอะไรเราไปดูกัน
อ่า คนควบคุม
ใช่ไหมมึงเอาเหี้ยอะไรมาบวก
ผมผมเปิดฝาสูบรถยนต์อ่ะเปิดฝาสูบมามาล้างความสะอาดอ่ะใช้น้ำมันต้องมีสามสี่ลิตรแล้วเบนซินอ่ะล้างฝาสูบรถยนต์เนี่ยเวลา
นู่นนั่นนี่นู่น
แบบบดวาล์วอะไรเงี้ยเข้าใจว่า
เวลาเอาเครื่องไปเช็คแล้วก็
แบบเราทำอ่ะให้ลูกค้าอ่ะเราต้องซื้อน้ำมันมาสี่ลิตรแกลลอนอ่ะมาล้างฝาสูบเนี่ยทำความสะอาดอ่ะสอง
ล้าง
คือถ้า
รอบอ่ะ
เครื่องล้างเครื่องล้างฝาสูบ
อ่าล้างฝาเนี่ย
ใช้น้ำมันสี่ลิตร
ใช่
ถ้ามัน
เออ
จะประกอบให้สะอาดได้เอาลงเป่าเลยเป่า
แพง ถ้ามันแพงด้วยกลไกของมันจริงๆเนี่ยไม่ว่า อันนี้มันแพงขึ้นเพราะอะไรนะ เพราะมึงไปหาผลประโยชน์กันตรงไหนหรือเปล่าถ้าด้วยกลไกมันจริงๆไม่ว่าทำไมต่างประเทศก็ทำได้ในราคาระดับ
แต่ถ้าแต่ถ้ายกเครื่องโอเวอร์ฮอนนะล้างเครื่องเครื่องอาจจะใช้น้ำมันเอ่อก๊าซน้ำมันก๊าซ
อ่า ต่ำกว่านี้
อืม
หรือเป็นปี๊บ จะถูกหน่อยไม่ได้ไม่ได้ใช้เบนซินไงใช่ป่ะ
อืม
ผมไม่มีความรู้อะไรหรอกครับพี่น้องนะแต่ผมมีความรู้พื้นๆแบบชาวบ้านเนี่ยว่าเรื่องแพงขึ้นเพราะอะไรทำไมทำไมต่างประเทศเขาถูกกัน แค่นี้
คุณคุณสง่าบอกขุนแผนฝีปากเหมือนเดิมนะได้ยินเสียงรู้เลยว่าใคร สวัสดีครับคุณสง่าครับ
ได้ยินเสียงไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าใคร
คุณแผนอยู่กับเรา
ไม่หรอกผมก็นิสัยสันดานคนเปลี่ยนยากครับคุณสง่า ผมสันดานผมก็อย่างนี้แหละครับนะสันดานคนเปลี่ยนยากแต่ผมก็พอใจในสันดานผมนะ
ก็เขารถอะไรมาส่งอ๋อแล้วก็ของนี่ ยู เอ็น มั้งของ
เออสันดานผมอาจจะไม่ค่อยดีแต่ผมก็พอใจในสันดานผมนะครับ
ครับ บริษัททำความสะอาดไหม
ใช่ใช่
คือมันสมควรไหมล่ะ เพื่อนเราดูกัน ว่ามันสมควรไหมประเทศเราจะต้องมาใช้น้ำมันกันแพงขนาดนี้ในหลายๆเรื่องอ่ะที่เราเห็นอ่ะ
ครับ
มันมันมันไม่ไม่โอเคหรอกนะครับถ้าไม่งั้นเราคงไม่ออกมากันอย่างนี้
รถติดเยอะ
เขาจะคุยอะไรกับตำรวจกัน
ใช่
ผมดู
เขาไปอาบน้ำ
เขาเรียงแถวกันมา
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำวัดโสมไง
อ๋อไปอาบน้ำกัน
เออวัดโสมรถนี่มันอาบน้ำไม่ได้
วัดสม อืม
อาบน้ำวัดโสมมานะ
สวัสดีคุณแผนสวัสดีคุณสมพงษ์นะคุณสมพงษ์สวัสดีครับ
น้ำวัดโสมมา
อ่ะ
จะอาบน้ำคลองก็ลำบากหน่อยมันสะอาด
มันโดดออกไปมันเจอลวดหนามอีก ลวดหนามหีบเพลงจมอยู่ในน้ำ
โอ้เดี๋ยวรถหนามอะไรจะเจอคดีอีกจำไม่ได้เลย
ไม่ใช่ลวดหนาม
ลงไปอาบน้ำในคลอง
จำไม่ได้เหรอที่ไอ้ภูมิมาเป็ดลงไปเล่นน้ำ
เออใช่ใช่
คลองอ่ะ
เจอคดีก่อนไม่ใช่ลวดหนาม
เออ เจอคดี
หน้าทำเนียบอ่ะ
แล้วเย็ดแม่งผมไปไลฟ์สดเอาผมอีกคดีอีก
เออ
บ้า
วันนั้นผมก็อยู่ผมอยู่ตรงนู้นใกล้ๆเขาอยู่แต่เห็นกำลังเห็นนี่ไง
เหรอ เอาผมดูกาแฟแล้ว
อ่าอยู่ผมก็อยู่เขาปั่นจักรยานมาอยู่ ผมยังถ่ายรูปแอบถ่ายรูปไอ้ไอ้ไว้โทรศัพท์จะส่งให้เพื่อน
จับผมข้อหาอะไร ทำไมอ่ะ ได้แล้ว
ผมก็เห็นไอ้ภูมิเอาไอ้นี่ลงเป็ดลงในคลองอยู่
เออหงายท้องเลยเอาเป็ดไปว่ายในคลอง
ผมผมโวยวายเจ้าหน้าที่เลยจับผมนะฮะ ตกลงจับผมข้อหาอะไร และหลายครั้งแล้วนายผมที่โดนจับเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆว่าฮะเจ้าหน้าที่จับผมข้อหาอะไรนะเอา
ครับ
เอาเอากันจริงๆดิแบบมั่วเนี่ยอย่ามา เจตนาเลยจับผมข้อหา
เอาละครับท่านผู้ชมลุงดอนจะอำลานะ
แมนสวัสดีครับ
นะครับยังมีเพจของนะน้องก้องวรเวทปล่อยเพื่อนเรานะครับ เฟซบุ๊ก แล้วช่องช่องสำรอง YouTube ของเขา นะฮะแล้วก็ เฟซบุ๊กของทะลุแก๊สช่องข่าวเผือก นะฮะชื่อช่องข่าวเผือกของน้องทะลุแก๊สเขาสองช่องนะแล้วก็กระเทยแม่ลูกอ่อนปุ้ยเถื่อนนะฮะอีกช่องหนึ่งนะแล้วก็ซุนอาสิบเจ็ดกระเทยแม่ลูกอ่อนนั่นก็อีกกล้องหนึ่ง นะครับนะแล้วก็คุณแผนแสนสถาน นะฮะก็อีกกล้องหนึ่ง ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเช้านี้ นะครับส่วนพี่น้องชาวจะนะจะเข้ามาถึงกี่โมง อันนั้นก็ไม่เป็นปัญหาอะไรใดๆเขาก็จะตกลงกับคนที่จะเข้ามาร่วมว่าจะมาเมื่อไหร่วันเวลาไหน
ปล่อยรถเราก็จะมา
นะครับ เพราะฉะนั้นลุงดอนก็จะกลับบ้านกินนมนอนแล้ว ขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับกลับบ้านกินนมนอนแล้วครับสวัสดีครับ
นั่งคุยนั่งเล่น
ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสง่าสวัสดีครับคุณอ้ำ ครับสวัสดีครับทุกท่านลุงดอนกลับบ้านนกแควกจะกลับเข้ารังพักผ่อนแล้วครับ ครับคุณแม่มาสวัสดีครับ คุณฮิปปี้สวัสดีครับ
กินกาแฟยังวะ
ทองล้วนสวัสดีครับคุณสุรชัยสวัสดีครับ คุณสายันสวัสดีครับ
สงาเปิดกลางมาตรงนี้แล้ว
คุณวสันต์สวัสดีครับคุณแก้วสวัสดีครับลุงดอนยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับกลับบ้านกินนมนอนพักผ่อนแล้วครับสวัสดีครับ
จับอะไร